สวัสดีครับ แนะนำเครื่องสแกนบาร์โค้ดนะครับสำหรับอ่านบาร์โค้ดใบปะหน้าของ Lazada และก็ Shopee โดยเฉพาะเลยนะครับ อ่าก็คือตัวอ่าเช่น Shopee Shopee เนี่ยใบปะหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีบาร์โค้ดสามอันด้วยกัน จะมีอันนี้ อันนี้อันนี้นะครับ ซึ่ง คิว อาร์ code กับตัวบาร์โค้ดอันบนเนี่ยมันเป็นอันเดียวกัน นะครับ ปัญหาส่วนใหญ่จะเจอตรงนี้ครับ Shopee Order ตรงนี้ครับ เลข Order เนี่ยจะยิงยากนะครับ Lazada ก็เหมือนกัน Lazada ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เลขที่ Order ของ Lazada คืออันนี้นะครับ เครื่องอ่านบาร์โค้ดส่วนใหญ่ยิงไม่ค่อยจะได้นะครับ ก็จะมีหลายแบบ อันนี้จะเป็นแบบพิมพ์แบบ เอ สี่ ครึ่ง เอ สี่ นะฮะ อันนี้เต็ม เอ สี่ เต็ม เอ สี่ ไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะเปลืองกระดาษ ส่วนใหญ่จะครึ่ง เอ สี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาปะบนกล่องแล้วเอาสกอตเทปมาคาดนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวยิงให้ดูว่ายิงได้ไหม แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือที่พิมพ์เป็นสติกเกอร์เครื่องอ่านความร้อนนะครับ ไซส์ สิบคูณสิบห้า เซนติเมตรนะครับ อันนี้ทั้ง Lazada Shopee เลยนะครับ ตัวอ่านบาร์โค้ดแบบไร้สายที่แนะนำนะครับ ตอนนี้มีรุ่นเดียวเลยนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า ยี่ห้อนิต้านะครับ รุ่น สองพัน อาร์ นะครับ สองพัน อาร์ หัวอ่านจะเป็นเลเซอร์แบบนี้นะครับ อ่า ลองดูเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นเต็ม เอ สี่ แบบนี้ ไม่มีปัญหาครับ อ่านได้ง่ายมากนะครับ ต่อไปครึ่ง เอ สี่ นะฮะ ครึ่ง เอ สี่ นี่ นี่แทบแทบไม่ต้องเล็งนะครับ แค่ให้แสงโดนเนี่ยก็คือจบแล้วนะครับ อันนี้ผมยิงเข้าคอมพิวเตอร์นะ อ่า แล้วก็อันนี้ครึ่ง เอ สี่ แบบมีสกอตเทปปาดนะครับ อันนี้จะเห็นว่ามีฟองอากาศด้วยนะ อ่า เพราะว่าของจริงก็จะมีฟองอากาศสกอตเทปมันยับยับมากนะ อ่า ก็ยังยิงได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ต้องเล็งเลย นี่ อันนี้เป็นบนกระดาษสติกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์เลยนะ เราลอกไปแปะได้เลยนะครับมาเป็นเครื่องความร้อนนะครับ ความคมชัดก็จะน้อยกว่าบน เอ สี่ นะครับ อ่ะ แต่ก็ยังยิงได้ครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับ Shopee Order ตรงนี้นะครับ มาดูบนของ Lazada บ้างครับ Lazada อ่า Lazada หลักๆก็จะเนี่ยสี่อันนี้นะครับ ยิง นี่ยิงได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยยิง นี่ เพราะบางคนพิมพ์อันเดียว พิมพ์อันเดียวคือเลขที่ order คืออันนี้นะฮะ ยิงได้ครับ รุ่นนี้ดีมาก สองพัน อาร์ นะครับ สองพัน อาร์ ลองอ่าลองดูรุ่นอื่นๆเนี่ยรุ่นอื่นมันยิงได้บ้างนะครับ แต่มันจะยิงยากอ่ะยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้หัวอ่านมันเป็น ทู ดี นะครับ เพราะฉะนั้นมันยิงบาร์โค้ดแท่งๆอ่ะ แบบนี้ค่อนข้างยากนะครับมา เนี่ยมันต้องเล็งมุมนะครับ มันต้องเล็งมุมนิดนึงเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันยิงได้แต่ตัวนี้ยิงดีกว่านะครับ ยิงดีกว่านี้ นี่เลยนะครับผมอ่าแนะนำเลยนะครับ ใครจะยิงใบปะหน้าลักษณะนี้ ตัวนี้เลย Nita สองพัน อาร์ นะครับ ขอบคุณครับ